ร่วม on tour โดย ผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงสำเร็จตราไอเชฟ
ถ้าพูดถึงร้านที่ควรมาอยู่ในช่วงเช็คอินเทรนด์นะฮะ ในย่านสามเสนในผมต้องแนะนำร้านนี้เลยฮะ Something Else ครับ นี่คุณนะ
อะไร
เราทำงานเราทำงานอยู่ฮะ คุณจะถ่ายรูปทำไม เล่นอะไรนักหนา
ก็คือถ่ายรูปแบบเช็คอินไง ก็จะอยากให้น้าเน็กให้ข้อมูลว่าน้าเน็กรู้ไหมว่าร้านนี้เนี่ยเขาขายอาหารไทยด้วย ขายอาหารอิตาเลียนด้วย แล้วก็จัดแบบ modern สวยงาม ก็รอว่าเออน้าเน็กจะพูดไหม
นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกฮะ แล้วเราจอยได้บอกไปหมดแล้วด้วย เช็คอินเย้
โอ๊ย จะถ่ายรูปเดียว
เอาคุณฮะเข้ามาเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมา
<chuckles>
เออหนึ่งสองเช็คอิน
เย้
เออไปแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักเมนูที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเวลามาที่ Something Else นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกที่จอยกำลังงัดแงะอยู่เนี่ย
อืม
พิซซ่า Parma ham ฮะ
นะ
แป้งบางกรอบฮะแล้วก็ซอสพิซซ่าแบบว่าสูตรลับเลยทีเดียว
อืมหอมมาก อืม
ส่วนเรื่องรสชาตินั้น
อร่อยมาก
อร่อยนะ
คือแบบแป้งบางมากจริงๆค่ะแล้วหอมอ่ะอืมชีสเชิ้ต Parma ham เนาะ
อือหือ
อร่อย
พิซซ่าเนี่ยไม่ใช่ของหาทานยากหรอกฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดอร่อยแล้วก็น่าจดจำเนี่ย ก็มีไม่กี่ที่
อืม อืม
ซึ่ง Something Else นี่เขาทำได้ดีนะ
อืมอร่อย
อืม
อืม
พิซซ่าเนี่ยเปรียบเหมือนอาหารไทยก็เหมือนไข่เจียวอ่ะ มันเป็นอาหารที่มัน
ข้าวราดแกงอะไรอย่างงี้เนาะ
ที่ไหนก็มี ใช่ ที่ไหนก็ทำกัน
อืม
แต่มันทำแล้วมันอร่อยหรือเปล่าต่างหากนั่นคือประเด็น
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อืม
อันนู้นนะคะ
นี่เป็นเมนูยอดฮิตของที่ร้านเลยนะฮะ นั่นคือสเต็กเนื้อสัน
อืม
ย่างด้วยไฟปานกลางให้แบบว่าสุกนุ่มกำลังดี
อืม
เสิร์ฟกับมันบดและที่สำคัญนี่ pepper sauce
อืม
ก็ต้องปาดดำดำดำราดไปอย่างนี้เลย
<chuckles> อืม
อื ม
แล้วอันเนี้ยทำไมมันโดดมันเป็นแกงกะหรี่ไข่ต้มอ่ะ
อ้าว เพื่อจะได้เป็นการบอกให้คุณผู้ชมมารู้ว่าที่ Something Else เนี่ยเขามีอาหารหลากหลายนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารแบบยุโรปหรืออาหารแบบไทยๆ
อืม อืม
แกงกะหรี่ไข่ต้ม สูตรพิเศษเลยทีเดียว
ค่ะ
ลักษณะเหมือนมีความเป็น homemade ทำกินกันเองในบ้านอะไรเงี้ยรสชาติเหมือืนอยู่บ้าน
อ ม
pepper sauce เขาอร่อยมากกลมกล่อม
อืม
แกงกะหรี่เนี่ยนะมันต้องได้ข้าวสักจานนะ
ใช่ คือต้องบอกว่าเขาถึงเครื่องแกงนะ แล้วแกงกะหรี่เขาไม่เลี่ยนนะ
อยากให้คุณผู้ชมได้มาอร่อยแบบเรานะฮะวิธีการนั้นไม่ยากเลยฮะ สามเมนูนี้นะครับสเต็กหรือพิซซ่าหรือแกงกะหรี่ไข่ต้มเนี่ยคุณผู้ชมแค่โทรมาโหวตที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สอง หก เจ็ด แปด ฮะ เมนูไหนที่เป็นเมนู Preawpakth ได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดสองสายแรกที่โหวตให้เมนูนั้นครับ
ค่ะ
voucher มูลค่า หนึ่งพัน บาทรับไปเลยและอีกห้าสายถัดไปฮะสมาชิกนิตยสาร at Kitchen ครับ มูลค่า สามแสน ปีเลย
ปีเดียว <chuckles> ปีเดียวก็พอแล้ว
ปีเดียวก็พอนะ
และที่สำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาทานที่ร้าน Something Else ภายในวันนี้นะคะแล้วบอกว่าเช็คอินจาก
อือฮึ
Preawpakth นะคะ รับพิซซ่าหนึ่งถาดฟรีหน้าอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ
นี่มันมหาอำนาจของวงการชิมอาหารชัดๆ
<laughs>
อ้าวสวัสดีครับ
ดีครับ
คุณผู้ชมครับและนี่คือคุณอีเจ้าของร้านนะครับเราก็มี gift set เครื่องปรุงสำเร็จ iChef อร่อยระดับเชฟง่ายกว่าที่คิดครับมอบให้กับคุณอีดนะครับ
ครับ
และนอกจากนี้นะครับน้องไอด้าเนี่ยก็มีเรื่องราวอินเทรนด์มาฝากกันด้วยนะครับจะเป็นอะไรคุณผู้ชมติดตามเลยครับน้องไอด้าน่ารักนะครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ สาวก Burger Lover นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับช่วง Go On Check In ในวันนี้ค่ะ เพราะว่าไอด้าเนี่ยจะพามาเช็คอินที่ร้านเบอร์เกอร์สุดฮิตย่านทองหล่อ Bangkok Burger ค่ะ ถ้าใครไม่อยากเอาตามมาเลยค่ะ ขอยังกี้เบอร์เกอร์ที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นที่รู้ๆกันนะคะว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นอาหารประจำชาติของชาวอเมริกันค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นขึ้นที่เมืองฮัมบูร์กประเทศเยอรมนีนะคะ และร้าน Bangkok Burger นี้นะคะ ก็เป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์โฮมเมดค่ะ ที่มีเจ้าของร้านเนี่ยเป็นชาวอังกฤษนะคะ แล้วก็ยังมีเมนูให้เลือกถึง ยี่สิบ กว่าเมนูเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเลือกส่วนผสมเองตามใจชอบเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะเขายังมี Delivery อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และเมนูที่ไอด้าเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็คือ Yankee Burger ค่ะ ซึ่ง Yankee Burger เนี่ยก็ถือเป็น signature ของร้านเลยนะคะ โดยเราจะสามารถเลือกเป็นหมูหรือเนื้อก็ได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะมี crispy bacon ข้างในนะคะ มีหัวหอมทอด แล้วเนื้อหมูเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้ส่วนสะโพกค่ะ ซึ่งจะทำให้เนื้อเนี่ยมันนุ่มกว่าด้วยค่ะ แถมราดด้วยซอสบาร์บีคิวสูตรพิเศษนะคะ ส่วนขนมปังเนี่ยเขาก็จะคัดพิเศษโดยการไม่ใช้สารกันบูดค่ะ ซึ่งจะทำให้กรอบนอกนุ่มในด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมเลยดีกว่า ต้องบอกเลยนะคะว่าซอสเขาเนี่ยพิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าซอสเนี่ยกลมกล่อมมากค่ะ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็น crispy bacon นะคะ ก็กรอบนอกนุ่มในค่ะ แล้วรสชาติเค็มของเบคอนนี่นะคะ ก็จะมาเบรกกันกับความนุ่มของเนื้อหมูด้วยนะคะทำให้รสชาติเนี่ยออกมาอร่อยกลมกล่อมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับร้าน Bangkok Burger ที่ไอด้าพามาเช็คอินในวันนี้นะคะ ถูกใจชาว Preawpakth หรือเปล่า และยังไงนะคะเพื่อนๆก็ลองมาเช็คอินที่ร้านนี้ดูนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำแฮมเบอร์เกอร์เป็น homemade แล้ว เขายังทำออกมาเป็นชิ้นต่อชิ้นอีกด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไอด้าขอตัวไปจัดการเจ้าเบอร์เกอร์ชิ้นอร่อยนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
นี่คือรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์ที่แล้วค่ะ แฟนพันธ์แท้สแตมป์ห้ามพลาดนันเน็กและจอยจะพาไปชมแหล่งเก็บรวบรวมสแตมป์ทั้งของไทยและต่างประเทศ จากนั้นแวะชิมขนมไทยรสเลิศอย่างสลิ่ม ช่วงหน้ารอเจอกันได้เลยค่ะ